สวัสดีค่ะ ร้านทอเจริญค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวเป็นโรตารี่นะคะ ห่างหายไปนานไม่ได้อัพคลิปนานพอดีช่วงนี้ไม่มีเวลาทั้งจะเกี่ยวข้าวด้วย หนูก็เลยไม่ได้อัพคลิปเป็นรถ เพราะว่ารถตอนนี้ก็ ไม่มีเวลาเช็คค่ะ เกี่ยวข้าว ก็ขออภัย <laughs> จะมารีวิวโรตารี่ก่อนนะคะ โรตารี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใส่34 36 32 30นะคะ หรือว่าจะเป็น L 45 L 47 L 50ใส่ได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยันมา ก็ใส่ได้ค่ะ ลูกค้าต้องการรุ่นไหน หรือว่ารถลูกค้ากี่แรงก็สอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานพรวน ของ2ของ36 225 Pro 226 Pro นะคะ หรือว่าจะเป็นผานอัจฉริยะ นะคะ หรือว่าจะเป็นผานกระทู้ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ 11,900 บาท โรตารี่ไม่ว่าจะเป็น164 163 162 165ตัวใหม่ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็น อยากได้แรงใหญ่อัพขึ้นมาอีกก็จะเป็น45 47 50ก็จะเป็น1183นะคะ182นะคะ ผานของยันมาก็มีนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่หลัก หมื่น 12,000 12,000 163ตัวนี้เปลี่ยนไปให้แล้วค่ะเช็คให้แล้ว แต่ว่าตอนนี้หนูไม่ค่อย ไล่ขึ้นเช็คนะ เพราะว่าไม่มีเวลาถ้าไล่ขึ้นเช็คก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ใบเต็มค่ะ จะเป็นของเจริญชัยใบเต็ม165ของเจริญชัย อ้าว <laughs> 1183ค่ะตอนนี้ ราคาสอบถามได้เพิ่มเติมนะคะ พอดีมันเยอะ หนูให้รายละเอียดไม่ได้ เนี่ยสักเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าอยากสอบถามราคาเพิ่มเติมก็แอดลิงก์ไลน์หรือว่าโทรมาได้นะคะ นี่ตัวนี้เป็น165ค่ะ ตัวใหม่ หรือว่าจะเป็นขายตามสภาพก็ได้ ตัวนี้182ขายตามสภาพนะคะ ลูกค้า ขอคนที่รับได้นะ 27,900 บาท ราคาต่อรองได้ค่ะ ผานตัวนี้ก็มี น่าจะเป็นใส่รุ่น L ผาน7รุ่น L 13,500 เผื่อมีคนชอบผาน7 <laughs> โรตารี่ของ36 30 36 32ก็เริ่มต้นที่หลัก 20,000ค่ะ หลัก 20,000ของ45แรง47แรงก็เริ่มต้นที่ 27,900 บาทค่ะ แล้วแต่สภาพนะคะลูกค้า เดี๋ยวยังไงไว้ เดี๋ยวหนูรีวิวรถถ้าหนูมีเวลาเนาะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ